สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ รวมถึงตัวแม่ด้วยนะคะ วันนี้แม่ก็ตื่นแต่เช้าค่ะ เหมือนปกติค่ะ เพราะว่าเคยชินกับการตื่นเช้านะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปนะคะ ปอกแตงโมนะคะ กะว่าจะทำเป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารักนะคะ ก่อนอื่นนะขอเกริ่นกับเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ ว่าคลิปที่แม่ลงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแบบบ้านๆนะคะ เป็นคลิปใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ ซึ่งจะไม่มีความเป๊ะความปังอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ดูขนาดแม่เฉือนแตงโมนะคะ อย่างเล็กบ้างใหญ่บ้างเลยค่ะ คือที่แม่ต้องออกมาเกริ่นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าอาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะคะ มาคอมเมนต์ว่าอุ๊ยทำไมคลิปง่ายจัง คลิปเบจัง อันนี้มันเรียกแบบนี้ อันนี้มันเรียกแบบนี้ ซึ่งแม่ก็ความรู้งูงูปลาปลานะคะ มีอะไรในตู้เย็นบางทีมีของเหลือในตู้เย็นมีกล้วยที่ไม่ได้กินแล้วอย่างนี้นำมาทำแบบง่ายๆค่ะ สไตล์ตัวเรา เพราะว่าที่แม่เลือกมาทำคลิปในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าแม่ต้องการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ อยากจะแบบไม่ทิ้งเวลาเปล่าๆเอาไว้นะคะ ก็เลยแบบว่าเออลองทำดูก็ได้นะคะ ไม่เสีย
เราเป็นช่อง YouTube นะคะที่ไม่มีคนติดตามเยอะนะคะ อะไรที่ไม่ต้องลงทุนมากนะคะ เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะดีที่สุดค่ะ อันนี้แม่ก็มีแค่กล้องโทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียวนะคะ เอาไว้ถ่ายโน่นนี่นั่นนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ภาพหรืออะไรอาจจะไม่เป๊ะไม่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่แม่อยากเริ่มไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ไม่อยากลงทุนอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราเริ่มทำไปเรื่อยๆนะคะ จากเล็กไปหาใหญ่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพยายามอีกนิดนะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ นี่แม่ก็จะตัดนะคะ อาจจะมีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ครั้งแรกที่เราทำนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนมองเป็นรูปหัวใจอย่างที่แม่มองหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่สวยนะคะทุกคน อยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามารับชม หรือถ้าจะเป็นไปได้นะคะ ฝาก Subscribe ให้แม่สักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่นะคะ อาจจะเห็นแม่มาทำคลิปแบบ อุ๊ย ทำไมทำไปบ่นไปอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ แม่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ย เราอยากให้ทุกคนรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนมานั่งดูคลิปแบบอุ๊ยทำไมเครียดจังอะไร เพราะว่ามันจะมีทั้งคลิปที่มีสาระและไม่มีสาระนะคะ